สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี เด่นไกล อยู่กับช่องพายสิโอนพลายโค้กไง โอ้ครับออกหนักมากนะครับช่วงนี้นี่ ออกหนักจริงๆออกแบบเต็มที่ครับไม่มีบรรยะบรรยัง ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับเหลือข้างหลังนะครับนี่ ไปข้างหลังก่อน ที่สู้นั้นก็ ที่ตัวหมุนนี่ก็
เตาฟืนเตาถ่านเตาประหยัดถ่าน
น่าจะเยอะเลยนะครับ
เศรษฐกิจนะครับท่านที่คิด
ตรงตัวหมุนตรงตัวหมุน
ดูก่อนข้างหน้าข้างในรถขายเตาอังโล
ไอ้หนุ่มก้านยาวของเรานี่นะครับช้างตกมัน ของแท้นะครับ
ข้างในนะครับ
เขาจะไม่งุนงิดนะครับนี่
ก็ขอเชิญนะครับ
โอ้ที่ลึงออกขาวเลยนะครับที่ลึง
เตาถ่านเป็นเตาอังโล
ถ้าเขาออกสะดวก
เตาเศรษฐกิจ
ออกสะดวกนี้เขาจะ
เตาใช้ก็เรียกกันดูก่อน
จะไม่เท่าไหร่นะครับอารมณ์จะไม่ชุนเฉียวเท่าไหร่ ออกสะดวกไม่เหมือนอั้นนะครับ
เตาประหยัดถ่านมากันแล้วเป็นเตาเศรษฐกิจ
ถ้าอั้นนี้
ประหยัดรุ่นใหม่นะครับ
เขาจะปวดหัวมากนะครับช้างตกมัน
เป็นเตาที่ประหยัด
ไปเลยครับไปเก็บด้านหลังก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่า เออ ตามอาการครับ เก็บตามอาการ เท่าที่เราทำได้ ช่วงนี้ลมแรงด้วยนะครับนี่ ลมแรงมาก อากาศเริ่มเย็นอุณหภูมิเริ่มลดนะครับนี่อากาศเย็น นี่ครับ ช้างจะ ช้างจะอ้วนหรือไม่อ้วนไม่ได้ที่รูปร่างนะครับนี่ ถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆไม่ตกมันครับโอ้กลิ่น กลิ่นหอมมาก ออกมาน้ำประปานะครับไหลกลก ไหลแรงมากครับด้านหลังครับที่ลึก เราไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายให้เห็นใกล้ๆได้นะครับ โอ้ โอ้ย อี โอ้ยโอ้ยถอยไปหน่วยไป เออเออเก็บลักให้ถอยไป ไปทำอะไรนี่ถอยไปถอย ถอยไป เออ เบนไป ถอยไป เออ เนาะ ถอยถอย ยังหาหลักหาอาการครับนี่ ถอยดูดไหม ต่างคนต่างตั้งหลักนะครับนี่เออถอยหันไปเออ เห็นไปเบน ถอยเออไปเออ ที่ลึงเนี่ยขาวเลยนะครับนี่ออกออกหนักมาก เอากล้วยมาโยนหน่อยเบิ้ง กล้วยกล้วย ได้จังหวะเขาก็มานะครับนี่ทำให้เราตายใจ แต่รู้รู้ชั้นรู้เชิงรู้เหลี่ยมกันแล้วนะครับนี่ เอากล้วยมาโยนให้แน่ อุ้ยเนาะ โอ้ย ดูนสวยไปเป็นมือ อี เออแป้งเลย ลุงบอกว่านี่ ลุงบอกว่านี่ เออจ่ายจีหมอแล้ว เวียนมวยไหน เวียนไป ไม่ เออ เอาเอา อ๋อ เฮ้ย ไม่ได้ฝั่งนี้นี่ จังหวะเอ้ย ความใหญ่ครับท่านใหญ่เวียนมวยไหม ยี่เวียนไปเวียน เวียนเวียน เวียนไป เก็บไป เวียนไปพร้อม เวียนเวียน เวียนไป
ขาดกับตันพูด มา จ้านี่ มา มา เฮ้ยล้างจีวะล่ะ เฮ้ยล้างดงบี้ดงบี้ฮะ เออโทรศัพท์ไปเอามาไปเอามา เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา เห็นไหม
เฮ้ยนู้น อ๋อ เฮ้ยไหน เหี้ย เออ จังหวะเราได้เขาก็เก็บนะครับ จังหวะเขายื้อไปเอาอาหารเราก็เก็บได้ ใช้สมองครับใช้สมอง ใช้กำลังครับอยู่ที่ขานะครับ ไหลเปียกเยอะนะครับนี่ มันซูมไม่ได้ครับนี่ ซูมยากยาก ออกขาหลัง พอรับสะอาดแล้วได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เราต้องเร็วนะครับเข้าช้างตกมัน มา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  มามาเออ มาเออ มา มา เฮ้ เนาะ ไปทำอะไรเก็บหลักให้ เออใส่หัวหน่อยครับใส่หัวหน่อยครับอืม เก็บหลักให้สะอาดแล้วเออ ไปไปเป็นมวยเป็นเออเห็นไป เออ เออเวียนไปถอย ถอยไปถอย นี่ครับ มีที่หลักพึ่งเขาก็ไม่กล้าครับถึงจะตกมัน แต่เขาก็ยังรู้ เราก็ต้อง เราก็ต้อง รู้จังหวะนะครับรู้จังหวะ จังหวะใครจังหวะมัน ไปแล้วครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ